อันนี้แอตตัสก็จะทำการชง ชงนะครับชง
เร็วก็เลยเขาลงใส่กัน เร็วก็ไม่เห็น
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
โอ้ยแกบอก
ผลิตภัณฑ์ อะมิโนไวตัลนะครับ อะมิโน
เอาเปิ้ลน้ำแปรเลยค่ะ
นะครับอยู่อยู่ที่มือตักนี่ครับ อะมิโน
มันจะมี บี ซี เอ เอ ค่ะ
โอเค
ใช่เป็นกรัม เปรี้ยว
สุดยอดเลย
กินหลังวิ่ง วิ่งหนัก
วิ่งหนักวิ่งหนัก แสดงว่าถือถือกระสอบปุ๋ยวิ่งไปด้วยนะครับวิ่งหนักนะครับ
ใช่วิ่งหนักถือดัมเบลวิ่งเป็นไงโคตรชิวอ่ะ ถือดัมเบลวิ่งยังวิ่งตั้งสามสิบโลอ่ะคิดดูดิ
ชิงนี่เลย
สองชั่วโมงยี่สิบเนี่ยไม่เหนื่อยเลย
ที่มันสิบแนนบอกแนนไม่เหนื่อย
เนี่ยไม่เหนื่อยเลย
แนน
พูดตลอดทางเลยหนึ่งชั่วโมงพูดไม่หยุดเลย
พูดตลอดทาง คือขัดแต่ว่า ปวดแล้วปวดแล้ว
วิ่งกับพี่ไมค์แบบชิว
พยาบาลหรือชาวสวน
มันน่ะชิวอีไมค์จะตายแล้ว แรงก็เหลือเนี่ยโอ้โห
แรงก็เหลือ
วิดพื้นโชว์ squat โชว์สักสามสิบที
พยาบาลหรือชาวสวน
โอ้ห้าสิบ อันนี้เฮียมาร์ควันนี้
เนี่ยจะขิง
ยังออกมาได้อยู่เนาะ
เอา
ถือว่ายังถือว่า
ผู้ใดลอกบ้าน
ตีหนึ่งโคตรดีใจเลยนะฝนตกบักดัง
โอ้ยจริง
อ๋อทำไมหนูได้ยินตก
ตีหนึ่งโคตรดีใจเลยฝนตกบักดังโอ้ยวันนี้กูได้วิ่งเย็นแล้วปรากฏตื่นมาตีสี่อีกที
แห้ง
เหี้ยแห้งจัดเลย มาจ้ะ
สบายใจ
สองชั่วโมงยี่สิบจ้ะ
แต่ดีนะมันเย็น
เออแต่ดีอยู่วันนี้ แดดออกแป๊บหนึ่ง
อากาศดีมาก
อันนี้เฮียจบกี่โลครับวันนี้ ยี่สิบสอง
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ดอ๋อสุดยอดสุดยอด
พี่อุ้ยเจ็บครับ
อุ้ยเจ็บก็เลยได้หยุดก่อนเนาะ
ครับพี่อุ้ยยืด อาบน้ำครับ
อาบน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูเฮียอาบน้ำกันนะครับ ไอ้นี่ครับอุปกรณ์อุปกรณ์อาบน้ำ สบายใจเลย
โอ้ตอนรอกับพ่อมาไทย
เคยเคยรออยู่บ่อุ้ย <laughs> อันนี้อีเจก็
จบจันสวยๆวันนี้
จบสวยๆนะครับ สวยงามเลย กี่โลครับวันนี้กี่โล ฮะ ยี่สิบสองโอเคเยี่ยมยอด สุดยอดมากเลยวันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ อันนี้วันนี้ดาราจบกี่กี่กิโลครับ สิบห้าเคโอ้ยไปไปแล้วเหรอครับ ไปแล้วเนาะ อ๋อครับครับ โอ้จบจบยังครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีครับ
จบแล้วครับวันนี้
จบแล้ว ที่เป็นโลสุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดา
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับวันนี้ เราจะไปมาราธอนด้วยกันนะครับ
เร็วขึ้นหนึ่งนาทีก็ชนะใจตัวเองแล้วครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันติดขึ้นทองเหรอวันนี้เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอส
อสครับ
อสอสวันนี้อสวิ่งกี่โลครับ
วันนี้อสวิ่ง แปดเค ครับ
แปดเค อ๋อวันนี้วันนี้วันนี้มาจ็อกเล่น
วันนี้มาจ็อกกับพี่ๆครับ
อ๋อเอาสังคมไม่เฉยเนาะ
เป็นครับกินกาแฟครับ
สาสามารถติดต่อน้องอสได้ที่ไหนครับเนี่ย
ที่อจครับ
อจอจนะครับผม ไอจี
ไอจี underscore ครับ
underscore
นะผมขอไป underscore เกียรติพงศ์ครับ
โอเคครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
ได้หมดทุกเรื่องเลยครับ
ได้หมดทุกเรื่อง
ซื้อลอตเตอรี่เท่าละหกสิบใบ
ตัวเดียวหกสิบใบ ผมไม่ซื้อสักทีใช่ไหม
เขาไม่ตามนะออก
เออ แรกๆเนี่ยขยันตามจะไม่ออก
เออตามเป็นปี
มันนานแล้วใช่ไหมเดือนแล้วครับใช่ครับ
รอรอเลข
รอเลขครับ
ได้เลขแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ได้แฟนแม่นบ่
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป เปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว